ดวง 12 ราศีหลังดาวราหูย้ายในปี 2565 โดยโหรรัตนโกสินทร์ดาวราหูพุ่งเร็วและรุนแรงส่งผลด้านความทะเยอทะยานต่อสู้ดิ้นรนเนรมิตให้มีอำนาจมากล้นหรือพลัดตกจากตำแหน่งใหญ่โตให้โชคลาภเป็นเศรษฐีหรือตกต่ำเป็นยาจกดาวราหู 8 จะโคจรเข้าสู่ราศีเมษเป็นเวลา 18 เดือนตั้งแต่วันพุธที่วันที่ 30 มีนาคม 2565 เวลา 2:24 น.ถึงวันอังคารที่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เวลา 6:21 น.ส่งผลยังไงกับทั้ง 12 ราศีวันนี้แจ็คลอตโต้ได้รวบรวมมาไว้ให้ทุกคนที่นี่แล้ว ไปดูกันเลย พยากรณ์ดวงชะตา 12 ลัคนาราศี ราหูครองโลก ดวงราศีเมษโดนล้วงทรัพย์มาเกือบหมดตัวต่อไปนี้ขยันแล้วมีเงินสู้แล้วรวยโชคลาภความสำเร็จต้องมาใครไวใครได้ คนดวงดีได้เป็นนายกคนดวงตกเจอคดีความ ผู้หญิงจะสวยต้องรวยก่อน ผู้ชายสายเฮียพูดเสียงดังเท่าไหร่ก็ไม่น่าเกลียด ใครก็ชอบคนรวยดูดีมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีคนอยากกิ๊กกักด้วยเยอะแยะได้ไปสนุกสนานต่างประเทศหรือพลัดถิ่นไปต่างแดนเสริมดวง บนขอองค์พระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมไหว้เจ้าถี่เจ้าทางวันโกนรวยรวยรวย ดวงราศีพฤษภพลิกชีวิตจากที่เคยทุกข์สาหัสจะหมดเวรหมดกรรมส่วนคนที่เคยอู้ฟู่เฉิดฉายจะกลายเป็นกบจำศีลรวยแบบเงียบเงียบใช้ชีวิตอย่างสงบหยุดกิเลสได้สุขภาพจะแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่าย เสริมดวง ไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พระศิวะสมปรารถนา ดวงราศีเมถุนโชคดีลาภลอยมาแบบไม่ได้ตั้งใจคิดฝันอะไรไว้จะได้อยากประสบความสำเร็จอยากกินอยากเที่ยวอยากถูกหวยได้สมใจอยากเสริมดวงไหว้เจ้าถี่เจ้าทางวันโกนรวยรวยรวย ดวงราศีกรกฎเหน็ดเหนื่อยกับงานสารพัดรูปแบบปิดจบเรื่องเก่าเพื่อเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่เสริมดวงทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่บริจาคโลงศพจะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวง ดวงราศีสิงห์สมองมีเรื่องให้คิดวุ่นวายส่วนร่างกายเอาไว้ทำงานช่วยเหลือคนแม้เรื่องเงินทองจะไม่เด่นขอแค่เป็นสุขใจก็พอแล้วคิดถึงใครจะได้พบกันคนที่อยู่ในใจยังไงก็สำคัญเสมอเสริมดวงเติมน้ำมันตะเกียงไหว้ศาลหลักเมืองชีวิตจะเจริญมั่นคงและสงบราบรื่น ดวงราศีกันยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บควรทำตัวสบายสบายอยู่อย่างพอเพียงจะไม่เดือดร้อนทุรนทุรายใครมีแผนการลงทุนเยอะฝืนสังขารมากไปจะไม่คุ้มค่าเหนื่อยและเจ็บป่วยเสริมดวงดูแลคนเจ็บคนแก่ชราและผู้มีพระคุณจะมีโชคลาภใหญ่ ดวงราศีตุลกิเลสความอยากได้อยากมีปั่นให้ชีวิตต้องวุ่นวายใช้อารมณ์กับคนใกล้ชิดมากกว่าเดิมคนมีคู่แล้วอยากลงทุนขยับขยายธุรกิจอยากได้บุตรบริวารเพิ่มคนโสดก็ไม่อยากนั่งเหงาใครผ่านเข้ามาต่างชาติก็ได้สนใจไปหมดเสริมดวงไหว้เจ้าถี่เจ้าทางวันโกนรวยรวยรวย ดวงราศีพิจิกเปิดจ็อบใหม่ไปเรื่อยเรื่องเก่ายังทำไม่สำเร็จอยากสร้างสรรค์งานใหม่อีกแล้วอยากเดินทางไกลแต่มีอุปสรรคมีคนใกล้ชิดต้องดูแลเสริมดวงไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือองค์พระศิวะความทุกข์ใจจะน้อยลง ดวงราศีธนูเห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จคิดว่าเราก็ทำได้ก็อยากทำด้วยไปร่วมด้วยช่วยกันก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆถึงแม้ว่าจะไม่ยิ่งใหญ่แต่อย่างน้อยก็ได้ลงมือทำเสริมดวงดูแลผู้มีพระคุณชีวิตจะไม่ตกต่ำ ดวงราศีมังกรไม่เคยหยุดคิดเรื่องเงินเงินทองทองมีโอกาสดีในเรื่องการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินรถยนต์เสริมดวงทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ช่วยเหลือผู้ยากไร้จะรอดพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง ดวงราศีกุมเก็บตัวเงียบมานานต่อไปนี้จะเปิดกว้างกับสังคมรอบข้างพบปะผู้คนมากขึ้นมีเงินแล้วทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดความสนุกสนานบันเทิงใจเริ่มเข้ามาในชีวิตอยู่ไม่ติดบ้านเสริมดวงไหว้เจ้าถี่เจ้าทางวันโกนไหว้บรรพบุรุษรวยรวยรวย ดวงราศีมีนราหูล้วงทรัพย์คำนี้ยังมีมนต์ขลังกิเลสความย้ายวนของสรรพสิ่งรอบข้างทำใจหวั่นไหวยังไงก็ต้านไม่อยู่เป็นช่วงเวลาหาเงินได้ใช้เงินเก่งยามมีเงินต้องเก็บให้เงียบไม่งั้นหมด
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ